สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ผู้ทรงสละราชสมบัติ และไม่มีงานออกพระเมรุ รัชกาลที่ 7 เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2436 เป็นลูกชายคนที่ 96 ของรัชกาลที่ 5 และเป็นลูกคนที่ 14 ในพระองค์เจ้าสาวภาผ่องศรี เมื่อรัชกาลที่ 7 อายุครบ 13 ปี ก็ได้เข้าพิธีโสกัน หรือพิธีโกนผมจุกนั่นเอง หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ก็ได้ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ เรียนอยู่ในโรงเรียนชั้นหนึ่งของประเทศ เมื่อพระองค์เรียนจบจึงสอบเรียนต่อทหารที่โรงเรียนนายร้อย แต่ขณะนั้นรัชกาลที่ 5 ผู้เป็นบิดาได้สวรรคต เป็นเหตุให้รัชกาลที่ 7 ต้องกลับประเทศไทยเพื่อร่วมพิธีถวายพระเพลิงศพ พอเสร็จงานแล้วจึงกลับไปเรียนต่อ ตอนนั้นพี่ชายของท่านก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อจากพ่อ คือรัชกาลที่ 6 นั่นเอง ปีพ.ศ. 2457 ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ขึ้นในยุโรป แต่เนื่องจากรัชกาลที่ 6 เห็นว่าน้องชายยังเรียนไม่จบวิชาการทหาร ให้กลับมาไทยตอนนี้ก็คงไม่เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ ดังนั้นจึงสั่งให้หาครูเพื่อสอนวิชาการเพิ่มเติม เน้นวิชาที่จะเป็นประโยชน์แก่บ้านเมือง เช่นกฎหมายระหว่างประเทศ พงศาวดาร และยุทธศาสตร์การรบ เมื่อสงครามโลกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และการหาครูมาสอนก็แสนจะยากลำบาก เพราะนายทหารเก่งๆ ก็ต้องออกไปรบในสงคราม รัชกาลที่ 6 จึงสั่งให้รัชกาลที่ 7 เดินทางกลับประเทศไทย แต่รัชกาลที่ 7 ไม่อยากกลับ เพราะอยากร่วมรบกับเพื่อนชาวอังกฤษ แต่พระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งราชอาณาจักรไม่ยอมให้ทำแบบนั้น เพราะรัชกาลที่ 7 เป็นคนไทย และประเทศไทยเป็นกลางในสงคราม รัชกาลที่ 7 จึงจำใจเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อกลับมาถึงประเทศไทย ก็ได้เข้ารับราชการ หลังจากนั้นท่านก็ได้บวช พอบวชเสร็จรัชกาลที่ 6 ผู้เป็นพี่ชาย ก็ไปสู่ขอหม่อมเจ้ารำไพพรรณีให้ งานแต่งงานถูกจัดขึ้นแบบตะวันตกอย่างแท้จริง มีการถามความสมัครใจของคู่บ่าวสาวด้วย รัชกาลที่ 7 นั้นมีโรคประจำตัวเรื้อรัง หมอแนะนำให้ไปรักษาตัวในที่ที่มีอากาศเย็น ท่านจึงได้เดินทางไปพักรักษาตัวที่ยุโรป เมื่อหายจากอาการป่วยแล้ว ก็อยู่เรียนวิชาการทหารที่ฝรั่งเศสจนจบ แล้วกลับมาทำงานรับราชการต่อ ทำงานได้เพียง 4 ปี รัชกาลที่ 6 ก็สวรรคต ส่วนตัวรัชกาลที่ 6 เองก็มีแต่ลูกสาว น้องชายอย่างพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้ถูกสถาปนาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่ 7 นั่นเอง รัชกาลที่ 7 และหม่อมเจ้ารำไพพรรณี ทั้งสองคนไม่มีลูก และขณะขึ้นครองราชย์นั้น ภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำย่ำแย่มาก เงินในคลังก็เหลือน้อย รัชกาลที่ 7 จึงลดเงินส่วนตัวของกษัตริย์ลงเพื่อช่วยลดรายจ่ายของประเทศ และได้เสนอให้เก็บภาษีรายได้ทั่วไป และภาษีอสังหาริมทรัพย์เพิ่ม เพื่อช่วยเหลือคนยากจน แต่นโยบายกลับถูกสภาปฏิเสธ เพราะสภากลัวว่าทรัพย์สินของพวกตัวเองจะลดลง สภาจึงหันไปลดค่าตอบแทนของข้าราชการพลเรือน และลดงบประมาณทางทหารแทน ทำให้พวกคนที่มีการศึกษาโกรธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่านายทหาร เวลานั้น รัชกาลที่ 7 ได้วางแผนจะใช้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย เพราะตัวเองได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหลายปี ก็เห็นว่ามันมีข้อดี อยากเอามาใช้ในประเทศไทย ท่านมีที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศ ชื่อว่านายเรมอนเป็นชาวอเมริกา หลังจากได้ปรึกษากัน แต่ถูกทักท้วงจากพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรแบบนี้ จึงถูกระงับไปก่อน เวลาผ่านไป คณะราษฎรได้เกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของนายทหารระดับสูง และคนมีปัญญาที่เคยเรียนอยู่ต่างประเทศ เป้าหมายคือปฏิวัติการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย และมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังฉลองครบรอบกรุงรัตนโกสินทร์ 150 ปี รัชกาลที่ 7 ก็เดินทางไปยังวังไกลกังวล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวะนั้น คณะราษฎรก็ได้เข้ายึดครองพระราชวัง และจับตัวพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีอิทธิพลตอนนั้นไว้ แล้วกล่าวแจ้งแก่รัชกาลที่ 7 ว่า คณะราษฎรไม่ประสงค์ทำการแย่งชิงราชสมบัติ ฉะนั้นจึงได้ขอเชิญให้กษัตริย์องค์นี้ดำรงตำแหน่งกษัตริย์ต่อไป แต่จะต้องอยู่ใต้กฎหมายธรรมนูญการปกครองของแผ่นดิน จะทำอะไรโดยลำพังไม่ได้ นอกจากด้วยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น แต่หากไม่ยินยอม พวกเขาได้ระบุต่อไปว่า ถ้ารัชกาลที่ 7 ตอบปฏิเสธ หรือไม่ตอบภายในเวลาที่กำหนด จะถูกลดอำนาจลงมา ได้ชื่อว่าทรยศต่อชาติ เพราะประชาธิปไตยจำเป็นต่อประเทศ รัชกาลที่ 7 เมื่อได้ทรงทราบแล้วก็ตอบตกลง เพราะก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่ต้นของตัวเองเหมือนกัน การปฏิวัติคราวนั้นจึงไม่ได้สูญเสียเลือดเนื้อ แม้จะทรงยินยอมสละพระราชอำนาจให้ราษฎร แต่อำนาจนั้นกลับไม่ถึงมือประชาชน มีคนกลุ่มหนึ่งนำอำนาจนั้นไปใช้โดยพละการ จึงไม่ขอมีส่วนร่วมกับการใช้อำนาจนั้นด้วย ซึ่งสิ่งที่พระองค์มองดูว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงที่สุด คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะถูกเลือกจากคณะราษฎร รัชกาลที่ 7 คัดค้าน แต่พวกเขาก็ไม่มีใครฟัง ท่านคิดว่านี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง จึงได้สละสมบัติของตัวเอง หลังจากครองราชย์ได้เป็นเวลาเพียง 9 ปี เพราะความคิดเห็นขัดแย้งทางการเมือง หลังจากนั้น พระองค์ท่านได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ จนกระทั่งสวรรคต ด้วยโรคส่วนตัว มีอายุเพียง 48 พรรษา พระนางเจ้ารำไพพรรณี ก็จัดงานศพแบบเรียบง่าย เป็นส่วนตัว ไม่มีพิธีการใดๆ ตามพระประสงค์ของพระองค์ คือไม่ต้องมีงานออกพระเมรุ ไม่ต้องมีพระโกศ ไม่ต้องมีราชรถ ไม่ต้องประโคมย่ำ ไม่ต้องมีพระสวด ไม่ต้องเครื่องยศ แล้วเผาให้ไวที่สุด ไม่ต้องร้องไห้ พระองค์จึงกลายเป็นกษัตริย์ที่สละราชสมบัติและไม่มีงานออกพระเมรุเพียงองค์เดียว เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวชีวิตของรัชกาลที่ 7 ที่สุดท้ายก็มีผู้คนกล่าวขนานนามว่า พระองค์เป็นบิดาแห่งประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะคณะราษฎรนั้นเป็นเผด็จการทหารต่างหาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ